รายงานผลการดำเนินงานโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอท่าแพ ชุมชนบ้านวังปลิง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลท่าเรือ อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล หลักคิดประจำใจในการทำงาน ก่อนที่จะใช้คนอื่นทำ เราต้องทำให้คนอื่นเห็นก่อนเสมอ ผลงานที่ภูมิใจที่สามารถเป็นแบบอย่างที่ต้องการเผยแพร่ได้รับรางวัลการพิจารณาคัดเลือกกองทุนแม่ของแผ่นดินที่มีผลการดำเนินงานดีเด่นระดับอำเภอ และได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดคัดเลือกกองทุนแม่ของแผ่นดินที่มีผลการดำเนินงานดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกณฑ์การประเมินด้านที่หนึ่ง ทำได้จริงและขยายผล หนึ่งจุดหนึ่ง การนำความรู้มาส่งเสริม ขยายผลให้ชุมชนในพื้นที่ดำเนินการ ชุมชนบ้านวังปลิงมีกระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเป็นระบบ โดยผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้านและประชาชน มีการมอบหมายงานและแบ่งหน้าที่รับผิดชอบ ให้แก่คณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีระบบ มีการจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย มีการจัดให้สมาชิกและชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมอย่างเป็นระบบ ตลอดจนมีการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ หรือการสร้างมูลค่าเพิ่มจากทรัพยากร ภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน หนึ่งจุดสอง ผลการดำเนินงานเป็นที่ประจักษ์ ชุมชนบ้านวังปลิงมีผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรม ในการแก้ปัญหาในชุมชน โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยชุมชนจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างสม่ำเสมอ และสามารถเป็นที่ศึกษาดูงานของชุมชนอื่น มีจำนวนสมาชิกของชุมชนที่เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมจำนวนมาก โดยได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆ ดังนี้หนึ่ง รางวัลชนะเลิศการประกวดคัดเลือกกองทุนแม่ของแผ่นดิน ที่มีผลการดำเนินงานดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ผ่านเกณฑ์การประเมินตามระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเภทกลุ่มองค์กรชุมชน ที่สามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองตามระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน สาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดคัดเลือกหมู่บ้านชุมชนสะอาด ตามโครงการจังหวัดสะอาดระยะที่หนึ่ง หนึ่งจุดสาม มีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ประชาชนได้รับความรู้ความเข้าใจ มีจิตสาธารณะที่พร้อมอาสาสมัครในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม ตลอดจนมีการขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ ทำให้ประชาชนในชุมชนเกิดความรักสามัคคี โดยชุมชนบ้านวังปลิง เน้นการจัดกิจกรรมชุมชนในรูปแบบชุมชนร่วมกันคิดร่วมกันทำ เพื่อผู้อื่นชุมชนสังคมด้วยความสมัครใจ มีการช่วยเหลือแบ่งปันกันในชุมชน ดำเนินการจัดกิจกรรมที่ขยายผลมาจากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม คือกิจกรรมตลาดนัดรีไซเคิล ทำให้ประชาชนในชุมชนเห็นความสำคัญของการเรียนรู้ เรื่องการกำจัดขยะในชุมชน หนึ่งจุดสี่ มีการนำโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมาจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนสร้างสัมมาชีพที่เป็นรูปธรรมและสามารถต่อยอดได้ เช่น ยกระดับรายได้ของครัวเรือน มีกลุ่มอาชีพเพิ่มขึ้น ชุมชนบ้านวังปลิง มีกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีอาชีพ มีรายได้เพิ่มขึ้น หรือมีรายจ่ายลดลง ตามแนวทางโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยประชาชนมีอาชีพ หรือรวมกลุ่มอาชีพ สามารถพึ่งพาตนเองได้ตามแนวทางโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สร้างสัมมาชีพที่เป็นรูปธรรม และสามารถต่อยอดได้ ทำให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ สอง งานด้านจิตอาสา ชุมชนบ้านวังปลิง เป็นที่ศึกษาเรียนรู้ของชุมชนอื่น หรือนำไปเป็นต้นแบบในการพัฒนา เป็นที่ศึกษาดูงานของชุมชนใกล้เคียงและหน่วยงานของรัฐ และเป็นชุมชนต้นแบบในการพัฒนา มีการรวมกลุ่มทำกิจกรรมจิตอาสาอย่างต่อเนื่อง เช่น กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา กิจกรรมจิตอาสาอื่นๆ ร่วมกับส่วนราชการ ประชาชนจิตอาสา มีการพัฒนารูปแบบการจัดกิจกรรมที่หลากหลายไปจากเดิม เพื่อให้ประชาชนเกิดความสนใจ อยากเข้าร่วมกิจกรรม และเกิดประโยชน์กับชุมชน มีการได้รับเชิญให้ร่วมจัดนิทรรศการกับหน่วยงานอื่น มีการเผยแพร่ผลงานผ่านช่องทางการสื่อสารมวลชน เช่น ผ่านแอปพลิเคชันไลน์กลุ่มของหมู่บ้าน โดยมีสองกลุ่ม คือกลุ่มข่าวสารชุมชน และประชาสัมพันธ์หมู่บ้าน เป็นต้น
ชมธรรมชาติที่เสกสรร สายธารที่ไหลอยู่ทุกวัน จากภูผาสู่ทะเล สตูลวันเดอร์แลนด์